สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาร์ค BreakerGamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย หากใครที่ติดตามดูไกด์อาชีพ Stalker ก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละสายนั้น ก็จะมีการอัพสกิล Copy มาใช้งานทั้งหมดเลย ซึ่งสกิลนี้นะครับก็ถือเป็นสกิล iconic ของอาชีพนี้เลยก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ Copy สกิลอะไรจาก monster หรือว่าบอสตัวไหนมาใช้งานได้บ้าง ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้าน Jupico Shop ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ 100% ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับสกิล Copy กันก่อนนะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยจะสามารถอัพได้หลังจากที่ทำการเปลี่ยนคลาส3เป็น Stalker แล้วเท่านั้น ซึ่งจะสามารถอัพได้เนี่ยเป็นจำนวน3เลเวลด้วยกันครับ ซึ่งความสามารถหลักๆของสกิลนี้ก็คือจะเป็นการ Copy สกิลของศัตรูมาใช้งานได้เป็นจำนวน1สกิลด้วยกัน ซึ่งสกิลนั้นนะครับก็จะอยู่กับเรายาวๆจนกว่าเราจะทำการ Copy สกิลใหม่มาใช้งาน หากเราทำการอัพสกิลนี้มาที่เลเวล1นะครับก็สามารถที่จะ Copy สกิลจาก monster ทั่วไปได้เลเวล2นะครับก็จะสามารถ Copy สกิลจากพวก mini boss มาใช้งานได้ และสุดท้ายนะครับกับเลเวล3จะสามารถ Copy สกิลจากพวกบอสหรือว่า MVP มาใช้งานได้นั่นเอง ทั้งนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะ Copy สกิลจากผู้เล่นด้วยกันรวมไปถึง monster หรือว่าบอสที่อยู่ใน dungeon ต่างๆ อย่างเช่น Elfheim Helheim หรือว่า Endless Tower เป็นต้นครับ ส่วนวิธีการ Copy มาใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราหา monster หรือว่าบอสที่เราต้องการจะ Copy สกิลก่อน จากนั้นนะครับก็ทำการกดล็อกเป้า monster หรือว่าบอสตัวนั้น และกดใช้งานสกิล Copy เพียงเท่านี้เนี่ยสกิล Copy ก็จะมาอยู่ในหน้า Setting และเราก็สามารถที่จะลากสกิลนี้ไปใช้งานได้แล้วละครับ โดยสำหรับสกิลที่จะสามารถ Copy มาใช้งานได้นั้นผมก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยสำหรับส่วนแรกนั่นก็คือสกิลโจมตีนั่นเอง ก็จะค่อนข้างเหมาะสำหรับใครที่ build Stalker มาเป็นสาย Copy โดยเฉพาะเลย เพราะว่าสายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการ boost damage สกิลที่ทำการ Copy มา จึงสามารถที่จะใช้สกิล Copy เหล่านี้สร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าสายอื่นส่วนสายอื่นๆนอกเหนือจากสาย Copy นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย Backstab สาย Holy Strike หรือว่าสาย Stealthy Strike เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมเอาสกิล Copy ไปใช้ก๊อปสกิลที่มีความสามารถในการ boost damage หรือว่าสกิลที่ทำให้เอาตัวรอดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เริ่มต้นกันที่สกิลโจมตีก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ โดยผมก็จะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ส่วนอีกนะครับ โดยก็จะแบ่งออกเป็นสกิลที่เน้นทำ damage เดี่ยว แล้วก็สกิลที่เน้นทำ damage หมู่ รวมไปถึงสกิลที่เน้นโจมตีกายภาพ แล้วก็สกิลที่เน้นโจมตีเวทนะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลโจมตีกายภาพ ด้วยการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวกันก่อนนะครับ โดยสกิลที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ Sonic Bow กับ Holy Cross ครับ ที่เราสามารถที่จะ Copy สกิล Level 10 เนี่ยมาใช้งานได้เลย ส่วน Bash เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสกิล Level 10 ให้ Copy มาใช้งานเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตัวเลข damage น้อย ก็เลยทำให้ damage เนี่ยน้อยตามไปด้วย Rolling Cluster เนี่ยเป็นสกิลที่ไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับ เพราะอย่างที่เรารู้ครับว่าการที่พ่อค้าเนี่ยสามารถที่จะปาขวานได้แบบรัวๆนั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งพา option ของตัวอาวุธ แต่ว่า Stalker เนี่ยไม่มีอาวุธแบบนั้นให้ใช้งานนะครับ ก็เลยทำให้การใช้ Rolling Cluster ในแต่ละครั้งนั้น ค่อนข้างที่จะช้าและระยะในการโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้พอสมควร ส่วนสกิลอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามความต้องการของผู้เล่นได้เลยครับ ต่อกันที่สกิลโจมตีเป้าเดี่ยวสายเวทกันบ้างนะครับ โดยสำหรับส่วนนี้เนี่ยส่วนตัวผมค่อนข้างเชียร์ให้ Copy มาใช้งาน โดยเฉพาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเน้นโจมตีเป้าเดี่ยว อย่างเช่นการเอาไปใช้ในการล่าบอสหรือว่าเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ ไม่น่าแปลกใจครับที่สายนี้เนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายได้ดีกว่าสายกายภาพ เพราะว่าตัวเลข damage ของสกิลนั้นก็ค่อนข้างที่จะสูง อีกทั้งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสายโจมตีเวทและเราบิวกายภาพมานะครับด้วยความที่ Stalker เนี่ยมี Passive Skill Ambush Attack มี Option Blessing of Magic Dragon จากอาวุธ Sky Dragon Crossbow Blade รวมไปถึงสกิลโจมตีเวทเป้าเดี่ยวเหล่านี้เป็นสกิลธาตุที่สามารถสร้างความเสียหายด้วย Counter Damage เพิ่มเติมได้ หากเราไปทำการโจมตี monster หรือว่าบอสที่เป็นธาตุแพ้ทาง ก็ยิ่งทำให้สามารถที่จะสร้างความเสียหายเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เผลอๆอาจจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวสายกายภาพที่สามารถ Copy มาใช้งานได้ซะอีก โดยสำหรับสกิลที่น่าสนใจในหน้านี้นะครับ ก็จะมี Firebolt Cobalt แล้วก็ Jupiter Thunder ที่สามารถที่จะก๊อปสกิลเลเวล10 มาใช้งานได้ ส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยก็ลองเลือกใช้ตามลักษณะการใช้งานหรือว่าความต้องการกันดูนะครับ จบในส่วนของสกิลที่เน้นโจมตีเป้าเดี่ยวไปกันแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของสกิลที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่สกิลสายโจมตีกายภาพนะครับ ที่ผมเจอตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 สกิล นั่นก็คือ Magnum Break Level 10 Bowling Bash Level 10 Meteor Assault Level 10 แล้วก็ Marine Spear Level 5 นะครับ โดยสกิลที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยก็คือ Meteor Assault นั่นเอง เป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้อย่างรุนแรง อีกทั้งก็ยังมีโอกาสในการ Crowd Control ศัตรูนะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานร่วมกันกับมีดปาทูได้อีกด้วย ซึ่งหากใครที่เป็นสาย PVP เนี่ยก็ลองหยิบเอาสกิลนี้เนี่ยไปใช้งานดูนะครับ ต่อกันที่สกิลที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย damage เวทกันบ้างนะครับ แน่นอนละครับว่าสกิลพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงกว่าสกิลที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย damage กายภาพซะอีกนะครับ ด้วยความที่มีตัวเลข damage ที่ค่อนข้างสูง อีกทั้งสกิลเนี่ยยังเป็นการสร้างความเสียหายธาตุซึ่งก็จะได้ counter damage เพิ่มเติม จากการที่เรานำไปใช้โจมตี monster ที่แพ้ทางธาตุเหล่านี้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าสกิลพวกนี้เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แต่ก็มีค่าร่ายที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร เราเลยจำเป็นที่จะต้องหาในส่วนของ Variable Cast Time Fixed Cast Time แล้วก็ Global Delay มาเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถใช้สกิลเหล่านี้เนี่ยได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยสกิลที่น่าสนใจนะครับก็จะมี Meteor Storm Lord of Vermilion แล้วก็ Storm Gust นะครับที่สามารถ Copy สกิล Level 10 เนี่ยมาใช้งานได้เลย ส่วนสกิล Heaven Dive นะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับคนที่ต้องการ damage ธาตุดินนะครับไปใช้ฟาร์ม monster ธาตุลม ก็สามารถที่จะ Copy มาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมี1สกิลที่ผมแนะนำเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือสกิล Grand Cross นั่นเองครับ ด้วยความที่สกิลนี้นะครับมีการคำนวณ damage ด้วยการเอา damage กายภาพแล้วก็ damage เวทเนี่ยมารวมกัน ซึ่ง Stalker เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ boost ทั้ง damage กายภาพแล้วก็ damage เวทไปพร้อมๆกันอยู่แล้ว อีกทั้งนะครับก็ยังมีในส่วนของสกิล damage ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ก็เลยทำให้สกิล Grand Cross นั้นเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุด ในบรรดาทุกสกิลที่ผมลอง Copy มาใช้งานดู แถมยังเป็นสกิลสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเพียงสกิลเดียว ที่เราไม่ต้องหาในส่วนของ Variable Cast Time Fixed Cast Time หรือว่าสกิล Global Delay มาใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสกิล support หรือว่าสกิลสนับสนุนนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสกิลชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสายอื่นนอกเหนือจากสาย Copy นะครับที่จะทำการ Copy สกิลเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานควบคู่กับสกิลโจมตีหลักของตัวเองนั่นเอง อย่างเช่นสาย Backstab ที่จะต้องเน้นในส่วนของ ATK Critical Rate แล้วก็ Critical Damage เพิ่ม ก็อาจจะ Copy สกิล Two Side ของ Sniper เนี่ยไปใช้งานได้ อย่างสาย Holy Strike เนี่ยถ้าอยากจะ boost ในส่วนของ Damage เพิ่มก็อาจจะ Copy Skill Concentration ของ Lord Knight ก็จะช่วย boost Damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถึงแม้ว่าจะถูกลดในส่วนของพลังป้องกันลงไปบ้างก็ตามที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากอยากได้ในส่วนของความเร็วในการโจมตีเพิ่ม ก็อาจจะ Copy เป็นสกิล Card Burst ของ Alchemist เนี่ยไปใช้งานก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายเลยนะครับกับสาย Stealthy Strike ที่จะต้องเน้นในส่วนของการมอบสถานะผิดปกติให้กับศัตรู ก็อาจจะ Copy Skill Enhance Poison หรือว่า Enhance Deadly Poison ของ Assassin เนี่ยไปใช้งานได้ ก็จะช่วยทำให้การติดสถานะผิดปกติเนี่ยเป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้น และแน่นอนล่ะครับว่าด้วยความที่สายนี้เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น กับศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติ ก็จะยิ่งช่วยให้ในเรื่องของการทำ damage นั้น ดีขึ้นได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ และนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของสกิลที่น่าสนใจที่ Stalker เนี่ยสามารถที่จะ Copy มาใช้งานได้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีสกิลอื่นๆอีก แล้วก็ในอนาคตนะครับเวลาที่มี monster หรือว่าบอสตัวใหม่ๆ ที่อาจจะมีสกิลใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ยิ่งทำให้ Stalker มี list รายชื่อสกิลที่สามารถ Copy มาใช้งานได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งหากใครนะครับไป Copy หรือว่าไปเจอสกิลไหนที่น่าสนใจ ที่ผมไม่ได้แนะนำในคลิปนี้ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ